ข่าวดึกทุกคน บอสโจยมนินทร์เผยปิดฤดูกาลใครจะย้ายก็ย้ายเลิกตื่นเต้นแล้วรู้สึกปลงนะครับ ขอแค่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่นำพ่อก็พอนะครับเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับเนี่ยอ่านข้อความของบอสโจยมนินทร์แล้ว ก็ยิ้มและก็ปลื้มกันไปตามๆกันนะครับสำหรับพ่อลูกคู่บุญนะครับบอสโจยมนินทร์โพสต์ผ่านสื่อโซเชียลนะครับบอกว่าปลงนะครับเซาตื่นเต้นนำแล้วละวงการหมอลำแต่ละปีคนนั้นคนนี้ย้ายวง ไปตรงนั้นตรงนี้ค่อยเนี่ยผ่านมาหมดแล้ว เวทีเครื่องเสียงก็ย้าย ไม้อัดแผ่นเดียวอยู่บ้านยังไม่มี ค่อยก็ผ่านมาหมดแล้ว ใครจะย้ายไปไหนวงไหน เลิกตื่นเต้นแล้วแหละนะครับ ว่าแต่อีหลาอุ๋งอิงอยู่นำพ่อ นางก็เว้าตลอดได้ล่ะว่าจะไม่ไปไหนนะครับ สู้นำพ่อนี่แหละนะครับ นางมีทุกวันนี้ย้อนพ่อย้อนวง วงก็ปังไปนำกัน พลังนางก็ยูส่งนะครับ นี่คือข้อความที่บอสโจยมนินทร์ครับทุกคนได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ พร้อมทิ้งท้ายด้วยนะครับ บอกว่าบุญวาสนาเกื้อกูล หนุนค้ำนำส่งให้ปังๆ #สาวน้อยเพชรบ้านแพง #คายอนั่นเองนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าในแต่ละฤดูกาลนะครับ เมื่อปิดฤดูกาลเนี่ยเราจะได้เห็นข่าวคราวอยู่เสมอครับทุกคนสำหรับวงการหมอลำนะ ว่าคนนั้นคนนี้ย้ายไปวงนั้นวงนี้ครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสนี่แหละก็จะมีการนำเสนอข่าวตลอดเวลาครับ ในช่วงปิดฤดูกาลใช่ไหมครับทุกคน และปีนี้ครับบอสโจยมนินทร์ก็เผยว่าชินแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าผมเนี่ย ไม่ได้ตกใจแล้วคือปลงแล้วใครจะย้ายไปวงนั้นวงนี้ก็รู้สึกแบบธรรมดามากๆครับทุกคน เพราะว่าอะไรที่มันยากกว่านี้บอสโจก็ยังผ่านมาแล้วใช่ไหมครับบอสโจขอแค่อย่างเดียวครับทุกคน ขอแค่อีหลาน้อยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยอยู่กับพ่อก็พอ แก้วตาดวงใจของพ่อโจเนาะทุกคนอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าเขาเป็นพ่อลูกคู่บุญนะครับ แล้วก็เกื้อหนุนซึ่งกันและกันจริงๆครับทุกคนอันเนี้ยเราเห็นด้วยรูปธรรมจริงๆครับตั้งแต่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก้าวเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคน จากการให้โอกาสจากบอสโจโยมนินทร์ครับซึ่งบอสโจเนี่ยก็ปูทางในเรื่องของโซเชียลมายาวนานมากๆครับทุกคนแล้วก็มาเจอเพชรเม็ดงามที่ต้องบอกว่าเอามาเจียระไนเพียงน้อยนิดต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนเพราะว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องมีของอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องต่างๆ หรือว่า story เรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจมากๆ พอมาเจอบอสโจโยมนินทร์ครับทุกคนเจียระไนเพชรเม็ดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเปล่งประกายแล้วก็สง่างามได้อย่างลงตัวแล้วก็ภายในเวลาไม่กี่วันเท่านั้นใช้คำว่าไม่กี่วันจริงๆครับเพราะอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงน้องก็มีของอยู่แล้วพ่อโจเองก็มีของอยู่แล้วครับทุกคนในการทำโซเชียลนะฮะต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อโซเชียลครับทุกคนเขาเนี่ยมีผู้ติดตามหลักล้านเป็นวงแรกนะทุกคนของวงการหมอลำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนบอสโจโยมนินเนี่ยเขามี ฐานแฟนคลับอยู่แล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยหลายล้านคนครับ และยิ่งมาเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกครับทุกคน ศิลปินที่ต้องบอกว่าเด็กตาดำๆนะครับ กอดวุฒิ ม.3 เขาเรียกว่าอะไร กอดวุฒิ ม.3 นะ แล้วก็มาสมัครกับพ่อโจถึงหลังฮ้านถึงหลังเวทีครับ ด้วยความที่แบบว่าอยากจะมีเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ แล้วก็ส่งน้องเรียนเท่านั้นเลยสำหรับความคิดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ และน้องเนี่ยก็ไม่คาดคิดว่าตัวเองจะโด่งดังขนาดนั้นจากการปั้นดาวของบอสโจ ยมนินทร์ครับ ที่ต้องบอกว่าโอ้โหกว่าจะประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ บอสโจ ยมนินทร์เนี่ยก็เผยกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะว่าโอ้โหกว่าจะทำเพลงให้น้องในแต่ละเพลงนะครับ ไม่ได้นอนนะทุกคน แล้วก็คิดว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีครับทุกคนให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยดังเปรี้ยงแล้วก็ต่อยอดให้น้องกลายเป็นดังแบบพลุแตกนะทุกคน บอสโจ ยมนินทร์คือทำการบ้านหนักมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นอิมเชื่อเหลือเกินว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ น้องเคยพูดเอาไว้ในคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งครับว่าหลาจะไม่ทิ้งวงไปไหน หลาจะสู้ไปกับพ่อโจนะครับ หลาจะทำให้วงดังขึ้น หลาจะพาพ่อโจจับเงินพันล้าน นี่แหละครับทุกคนน้องเคยพูดเอาไว้ครับ เพราะฉะนั้นอิมเชื่อเหลือเกินว่าคำพูดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับทุกคนน้องนะครับเคยพูดเอาไว้ว่าจะพาพ่อโจจับเงินพันล้านหลาจะพาพ่อโจดัง และทุกวันนี้เป็นยังไงครับ คนรู้จักทั่วประเทศใช่ไหมครับคำพูดของพ่อโจเองก็ศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันครับทุกคนพ่อโจเคยพูดเอาไว้ว่าพ่อเนี่ยหลับตาลงนะครับ ก็เห็นแต่บ้านเห็นแต่รถครับทุกคนในพื้นที่ที่ดินของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของพ่อเอกนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าพ่อโจเนี่ยเรียกได้ว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันครับ หลังจากนั้นอุ๋งอิ๋งก็มีบ้านหลังโต เรียกได้ว่าเป็นคฤหาสน์แล้วกันครับทุกคนไม่ใช่บ้านแล้วนะครับ เป็นอาณาจักรของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ พร้อมมีรถคันงามครับทุกคนเพื่อที่จะต่อยอดครับให้กับน้องเนี่ยไปทำงานในทุกๆที่ครับ และบวกกับด้วย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเป็นคนที่วางตัวดีด้วยนะครับ แม้ว่าพ่อโจจะดันแค่ไหน แม้ว่าพ่อโจจะทำเพลงทำอะไรให้แค่ไหน แต่ถ้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวางตัวไม่ดีนะครับ หรือไม่มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไปได้ยากจริงๆครับทุกคน และนี่แหละคือทุกสิ่งที่เราเห็นเป็นรูปธรรมจริงๆ ณ ตอนนี้นะครับทุกคนเขาเป็นพ่อลูกคู่บุญนะครับ มาเจอกันครับทุกคนแล้วก็ทำให้แสงเปล่งประกายมากๆเลยครับทุกคนทำให้วันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกลายเป็นหมอลำดาวรุ่ง ที่ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จัก แล้วก็ผลงานโดดเด่นมากๆครับทุกคนและทุกวันนี้น้องก็ยังได้การต้อนรับจาก FC แฟนคลับเนี่ยดีมากๆเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะทำอะไรนะครับแฟนคลับ FC ครับทุกคนก็ตามไปให้กำลังใจในทุกๆที่ครับทุกคนไม่ว่าน้องจะไปแสดงที่ไหนโอ้โห พื้นที่อัญญะครับแทบจะไม่มีที่ยืนเลยทีเดียวครับทุกคนนี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาสร้างปรากฏการณ์จริงๆนะครับ หลายคนบอกว่าน้องคือ คนนั้นคือน้องคือคนที่เหมือนกับว่าเป็นหมอลำดังในอดีตแล้วก็มาเกิดใช่ไหมครับทุกคน อันนี้ก็อุ้มมองว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมากกว่านะทุกคน อุ๋งอิ๋งก็เคยพูดแล้วว่าน้องก็คือน้องนะครับ น้องไม่อยากให้เอาน้องไปเปรียบเทียบกับใครนั่นเองครับ ทั้งหมดทั้งมวลครับทุกคนองค์ประกอบอุ้มเชื่อว่าทุกอย่างลิขิตมาแล้วครับ ว่าให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นศิลปินภายใต้สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ และพ่อโจก็พูดเอาไว้แล้วว่าเอ็นดูมากๆ ใครจะออกก็ออกครับ เพราะว่าในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ย ในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยครับทุกคน มีแต่แบบคนย้ายอะไรอย่างเงี้ย แต่พ่อโจขอไว้ว่าขอแค่ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่กับพ่อโจแค่นั้น และนางก็พูดตลอดนะว่านางจะอยู่กับพ่อโจนะฮะ แล้วทุกคนก็ไปสังเกตได้เลยนะครับทุกคนในคำพูดของอุ๋งอิ๋งในแต่ละครั้งนะครับทุกคนเวลาที่น้องลงโซเชียลน้องจะขอบคุณพ่อโจขอบคุณวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ทำให้หลามีจนถึงทุกวันนี้นั่นเองคำพูดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับนะเพราะฉะนั้นแล้วปิดฤดูกาลวิมเชื่อเหลือเกินว่าอุ๋งอิ๋งนะครับไม่มีทางไปจากพ่อโจแน่นอนไม่ว่าจะวันไหนๆและมีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะมากมายสำหรับคนที่อยู่กับค่ายแล้วประสบความสำเร็จมากๆ ยกตัวอย่างเลยซูเปอร์สตาร์คนดังอย่างเช่นพี่เบิร์ดนะอยู่กับแกรมมี่พี่อ้ำพัชราภาชัยเชื้ออยู่กับช่อง7แบบนี้ยังประสบความสำเร็จ และยังมีฐานแฟนคลับเยอะแยะมากมายเลยทุกวันนี้เป็นยังไงครับ โอ้โห เป็นซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยที่มีแต่คนรักทั้งประเทศ เพราะเขาเป็นคนกตัญญูนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันครับทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนที่กำลังเดินทางกลับในช่วงสงกรานต์นะครับก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยเช็คสภาพรถด้วยข่าวอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันจริงๆก็เป็นห่วงทุกคนฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนของอิมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็แล้วกันนะครับ